สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คุณกำลังอยู่กับเกม Ragnarok Online GGT นะคะ วันนี้นะคะมิมิวจะมา review อาชีพ Rebellion สายงบน้อยลง Cenlab ฉบับ MimiwPK ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าอาชีพ Rebellion สายงบน้อยลง Cenlab ฉบับ MimiwPK อัพ status อะไรกันบ้าง อัพ skill อะไรกันบ้าง และมีของสวมใส่อะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่การอัพ status กันก่อนนะคะ การอัพ status ของมิมิวนะคะมิมิวก็จะอัพ VIT 100 ค่ะ Strength 1 AGI 1 แล้วก็ VIT 100 นะคะ VIT 100 ก็จะกัน stun ได้ 100% แล้วก็ทำให้เราทนทานต่อการโจมตีจากลูกน้องของบอส แล้วก็ skill ของบอสได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็มิมิวก็จะอัพ DEX ไว้ที่ 90 ค่ะ ก็ DEX ก็จะเพิ่มค่าฮิตนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับอาชีพตีระยะไกลด้วยนะคะ แล้วก็ status ต่อมานะคะมิมิวก็อัพ luck ไว้ที่ 120 ค่ะ ก็ luck 120 ก็จะเอามา combo กับการ์ด แล้วก็เอามา combo กับรองเท้า Temp นั่นเองค่ะ แล้ว status ที่เหลือนะคะมิมิวก็จะอัพ INT ค่ะ ณ ตอนนี้ base level มิมิวอยู่ที่ 140 นะคะ ก็จะอัพ status ได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามิมิวไปเก็บเลเวลเพิ่มนะคะ ก็คงจะมาอัพ Strength สัก 10 และที่เหลือก็อาจจะมาลง DEX ไม่ก็ INT อีกนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่ามิมิวจะอัพ AGI 1 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอัพ AGI แค่ 1 เราสามารถทำ Attack Speed ให้ได้ 193 ได้ไหมนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการอัพ skill ของ Gunslinger กันก่อนนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ช่วงที่เราเป็น Gunslinger นะคะ ก็อัพ Coin Flip 5 ค่ะ แล้วก็อัพ Single Action 10 นะคะ แล้วก็ Chain Action 10 ค่ะ แล้วก็ Snake Eye 10 ค่ะ แล้ว skill point ที่เหลือนะคะก็จะอัพ skill ทางผ่านไปอาชีพ Rebellion นะคะ ก็จะอัพประมาณนี้ค่ะ แล้ว point ทั้งหมดที่เหลือนะคะมิวก็จะมาอัพ Desperado เต็ม 10 ค่ะ เพราะว่าเอาไว้ใช้เก็บเลเวลช่วงแรกนะคะ ถือว่าเป็น skill หมู่ที่มีความรุนแรงมากในช่วงตอนที่เราเป็น Gunslinger นะคะ ก็อัพประมาณนี้นะคะ ช่วงที่เป็น Gunslinger ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการอัพ skill ของอาชีพ Rebellion กันนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนเป็น Rebellion เรียบร้อยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เรามาอัพ Round Trip ให้เต็ม 10 เลยค่ะ เพราะว่า Round Trip จะเป็น skill ที่เราไว้ใช้เก็บเลเวลตั้งแต่เลเวล100 ไปจนถึงเลเวล140 เลยนะคะ นี่ แล้วต่อมานะคะให้มาอัพ skill Fallen Angel 1 ค่ะ skill Fallen Angel นะคะ ก็จะเป็น skill เอาไว้กระโดดหนีจากบอสเวลาที่บอสมาประชิดตัวเรานะคะ ก็ถือว่าเป็น skill เอาตัวรอดที่ดีที่สุดของ Rebellion เลยค่ะ skill ต่อมานะคะมิมิวก็จะอัพ skill Fire Dance ไว้ที่ 10 นะคะ ก็ skill Fire Dance เอาไว้เคลียร์ลูกน้องของลูกน้องบอสนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ skill ที่ควรอัพนะคะ ก็จะเป็น Rich Coin ค่ะ skill นี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะคะ ควรอัพนะคะ เพราะว่าเรากดครั้งเดียวแล้วเราสามารถเรียกเหรียญมาทีเดียว 10 เหรียญได้เลยค่ะ skill ต่อมานะคะนั่นก็คือ skill Platinum Altar ค่ะ skill นี้ก็จะเป็น skill คล้ายๆกับ skill Kyrie ของพีทค่ะ ก็จะเพิ่มเกราะให้กับตัวเรานั่นเองค่ะ และ skill ต่อมานะคะ ก็เป็น skill Hot Barrel ค่ะ skill นี้ก็จะเป็น skill ทีเด็ดของ Rebellion สาย cri เลยค่ะ เพราะว่าจะเพิ่ม Attack Speed ขึ้น 5 หน่วยเลยนะคะ ถือว่าเป็น skill ที่สาย cri ห้ามพลาดเลยค่ะ ควรอัพค่ะ แล้ว skill point ที่เหลือนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะไปอัพอะไรนะคะ ใครจะเล่นสาย skill ไหนก็ไปอัพได้เลยนะคะ ก็เลือกอัพได้เลยอะค่ะ skill หลักๆที่เราอัพตอนที่เราเปลี่ยน Rebellion มาก็จะมีประมาณนี้ค่ะ Round Trip Fallen Angel Fire Dance Rich Coin Platinum Altar Hot Barrel แค่นี้ค่ะ หลังจากที่ดูการอัพ status แล้วก็การอัพ skill ไปเรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของสวมใส่ของอาชีพ Rebellion กันค่ะ เดี๋ยวมิวจะอธิบายไปทีละส่วนเลยนะคะ ส่วนหัวนะคะ ส่วนหัวมิมิวก็ใช้ Rust Rose นะคะ ทำไมถึงใช้ Rust Rose นะคะ ก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะ นี่สิ่งที่มิมิวต้องการก็คือ Sharp Level 2นั่นเองค่ะ ก็ Sharp Level 2 ก็จะเพิ่มค่า crit rate 9 แล้วก็ฮิตบวก 3 นั่นเองค่ะ ก็ ช่วยให้เราเพิ่มค่า crit rate ได้ จำนวนหนึ่งนะคะ ส่วนการ์ดนะคะมิมิวก็ใช้การ์ด Dark Pingula ค่ะ ที่เพิ่ม ATK 10 หน่วยนั่นเองค่ะ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นส่วนปากค่ะ ส่วนปากมิมิวใช้ Pink Angeline Bubble นะคะ ก็ ไอเทมชิ้นนี้นะคะ ก็จะบวกเลือด 200 นะคะ แล้วก็เพิ่ม Attack Speed ให้กับเรา 1 หน่วยเลยค่ะ ไอเทมชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นส่วนเสื้อนะคะ ส่วนเสื้อที่มิมิวใช้นะคะ ก็จะเป็น Illusion Armor Type A บวก 7 นะคะ ก็ Illusion Armor Type A นี้นะคะ ก็จะบวก ATK กับเรา 100 นะคะ แล้วก็ทุกๆการอัปเกรด 2 ขั้นก็จะบวกอีกทีละ 10 ทีละ 10 นั่นเองค่ะ เมื่อเราบวก 7 นะคะ ก็จะเพิ่ม Attack Speed ให้กับตัวเราอีก 10% นะคะ และถ้าเราใส่ combo กับ Illusion Engine Wing Type A นะคะ ก็จะเพิ่ม ATK อีก 50 หน่วยนั่นเองค่ะ ส่วน option ที่มิมิวใช้นะคะ ก็จะเป็น option เม็ด ATK 2 เม็ดค่ะ ส่วนการ์ดนะคะมิมิวก็ใช้ การ์ด Hard Working Pitman นะคะ ก็ส่วนนี้ก็จะเพิ่ม Hit 10 แล้วก็ ATK 5% นั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นส่วน muff นะคะ ส่วน muff มิมิวก็ใช้ Illusion Engine Type A ค่ะ บวก 7 นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะบวกเลือดให้กับเรานะคะ แล้วก็เวลาที่เราบวก 7 ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ Attack Speed 5% นั่นเองค่ะ ถ้าเราใส่กับ เสื้อ Illusion Armor Type A นะคะ ก็จะเพิ่ม Critical Damage 10% นะคะ ส่วน option ที่มิมิวใช้นะคะ ก็จะใช้เม็ด cri 2 เม็ดค่ะ ก็เม็ด cri 1 เม็ดก็จะเพิ่ม cri rate 10 นะคะ แล้วก็เวลาที่เราบวก 7 นะคะ ก็จะเพิ่ม Critical Damage 5%ค่ะ ก็ 2 เม็ดก็เพิ่มค่า cri rate 20 หน่วยนะคะ แล้วก็เพิ่ม Critical Damage 10% นั่นเองค่ะ แล้วอีกเม็ดหนึ่งนะคะมิมิวก็ใช้เม็ด Attack Speed นะคะ ก็จะเพิ่ม Attack Speed ให้กับ Rebellion ของเรา 1 หน่วยนะคะ แล้วก็เมื่อเราอัปเกรดถึงบวก 7 นะคะ ก็จะเพิ่ม Attack Speed ให้กับเราอีก 3% นะคะ ส่วนการ์ดนะคะมิมิวก็ใช้การ์ด ต้นไม้ ในดัน Illusion Ring ค่ะ การ์ดต้นไม้นี้นะคะก็ ทุกๆ base ละ 10 นะคะ ก็จะเพิ่ม Critical Damage 1%แล้วก็เพิ่ม Attack Speed ให้กับเราอีก 1%นั่นเองค่ะ แล้วก็เมื่อเราอัพ luck จนถึง 120 นะคะ ก็จะเพิ่ม Critical Damage ไปอีก 5%ค่ะ ถือว่าแบบของดีของสาย cri ที่ควรมีนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนรองเท้านะคะ รองเท้ามิมิวก็ใช้ รองเท้า Temp Luck นะคะ บวก 6 ค่ะ ต่อรองเท้า Temp Luck นะคะ เมื่อเราอัพ luck 120 นะคะ ก็จะเพิ่ม Critical Damage ให้กับเราอีก 30%นั่นเองค่ะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วน option นะคะมิมิวก็ใช้ Attack Delay 4 ค่ะ ที่เพิ่ม Attack Speed ให้กับตัวเราอีก 10%นั่นเองค่ะ ส่วน option พิเศษนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ควรจะเป็น Lucky Day ค่ะ จะได้เพิ่ม luck ให้เราแบบจุกๆค่ะ ส่วน option ของมิมิวนั้นก็ ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องการแค่ Attack Delay ค่ะ ไอเทมชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นไอเทมส่วนอาวุธนะคะ ส่วนอาวุธมิมิวก็ใช้อาวุธปืน Dark Rose นะคะ ปืน Dark Rose นะคะ ก็คุณสมบัติก็จะเพิ่ม Attack Speed 10%นะคะ เมื่อเราบวก 7 ขึ้นไปนะคะ ก็จะเพิ่มโจมตีระยะไกลอีก 15%นะคะ และเมื่อเราบวก 9 ขึ้นไปนะคะ ก็จะเพิ่ม Attack Speed ให้กับเราอีก 1 หน่วยนี่เองค่ะ ตอนนี้อาวุธปืน Dark Rose ที่มิมิวใช้ก็บวก 9 ค่ะ ส่วน option นะคะมิมิวก็ใช้ Sharp Level 4 ค่ะ Sharp Level 4 ก็จะได้ Crit Rate 14 นะคะ แล้วก็ฮิตอีก 5 นั่นเองค่ะ แล้วอีก option หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Expert Archer Level 3 นะคะ ที่เพิ่ม ความเสียหายจากการโจมตีระยะไกลขึ้นอีก 6%นั่นเองค่ะ แล้วการ์ดที่มิมิวใส่นะคะ ก็จะเป็นการ์ดม้าดำที่เพิ่ม พลังโจมตีให้กับบอส ใบละ 25% 2 ใบก็จะเป็น 50% นั่นเองค่ะ จุกๆไปเลยค่ะ ไอเทมชิ้นต่อมานะคะ ไอเทมส่วนหน้านะคะ ส่วนหน้ามิมิวก็ใช้กระต่ายส้มนั่นเองค่ะ น้องกระต่ายส้ม Orange Rabbit นี้นะคะ ก็จะ เพิ่ม Max HP 5% นะคะ แล้วก็เพิ่ม Attack Speed ขึ้นอีก 5% นั่นเองค่ะ แล้วก็เพิ่ม damage ทางกายภาพ แล้วก็เวทมนต์ขึ้นอีก 6% นั่นเองค่ะ ถือว่าของดีมากๆเลยนะคะ ณ ตอนนี้ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะคะ ก็อย่าลืมไปจับจองแล้วก็หามาใช้สอยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู item ชิ้นต่อมานะคะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นส่วนประดับค่ะ ส่วนประดับมิมิวก็ใช้ Illusion Booster R แล้วก็ Illusion Booster L นะคะ ก็ คุณสมบัติก็ จะเพิ่ม ATK 5%นั่นเองค่ะ ส่วน Option นะคะมิมิวก็จะใช้ Option Attack Delay 4 เพิ่ม Attack Speed 10%นะคะ แล้วก็อีก Option หนึ่งก็จะเป็น Critical Level 4 นะคะ ก็จะเพิ่ม Critical Damage ไป 10%แล้วก็ Crit Rate อีก 4 นั่นเองค่ะ แล้วอีก option หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Expert Archer Level 5 นะคะ ที่เพิ่มค่าความเสียหายจากการโจมตีระยะไกลเพิ่มขึ้นอีก 10%นั่นเองค่ะ แล้วส่วนการ์ดนะคะ การ์ดมิมิวก็ใช้การ์ด จากดันเต่านั่นเองค่ะ การ์ดใบนี้นะคะก็จะเพิ่ม Crit Rate 3 นะคะ แล้วก็ Critical Damage อีก 5%นั่นเองค่ะ ประดับสองข้างนี้นะคะ ก็จะ option เหมือนกันเลย แล้วก็ใส่การ์ดเหมือนกันเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ของครบเรียบร้อยนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ Attack Speed มิมิวก็จะอยู่ที่ 191 ค่ะ แล้วก็ Critical Rate ก็จะอยู่ที่ 99%นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วน Shadow กันนะคะ Shadow ที่มิมิวใช้นะคะ ก็จะเป็น Shadow Booster ที่เขาแจกตามกิจกรรมค่ะ ถือว่าของดีนะคะ ของดีมากๆเลย ช่วยเพิ่ม damage ให้กับเราเยอะมากๆค่ะ costume ส่วนหัวนะคะมิมิวก็ใส่ Attack Speed 1 หน่วยนะคะนี่ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ costume ส่วนหลังนะคะมิมิวก็ออฟ Attack Speed 1 หน่วยเหมือนกันค่ะ ใส่เข้าไปเลย หลังจากที่เราสวมใส่ของครบหมดแล้วนะคะณตอนนี้นะคะ Attack Speed มิมิวก็อยู่ที่ 193 ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องอัพ AGI เลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านได้ดูการอัพ skill แล้วก็การอัพ status แล้วก็ของสวมใส่ของอาชีพ Rebellion สายงบน้อยลงดัน Cenlab ฉบับ MimiwPK ไปเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวมิมิวจะพาทุกท่านไปรับชม Rebellion งบน้อยกำจัดบอสใน Cenlab ให้ดูนะคะว่าจะไหวหรือเปล่า แล้วก็จะ damage จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยค่ะ
無限大な夢の後の何もない世の中じゃそうさ愛しい思いも負けそうになるけど、ガンガン進め風切ってガンガン行くぜ最後まで。完全燃焼 Yes I'm okay。 Get break up to break up 新しいファイヤー本当の始まりさ。君を君を超えていくんだこの場所から。いつもいつでもうまくいくなんて保証はどこにもないけど、いつでもいつも本気で生きてるこいつたちがいる。 Big up big up dream 夢見ることが全て始まり、それが答えだろう。誰より遠くへ飛んでみせるよ。全ての悪を貫いてアクアジェットで吹っ飛ばしてけ。もやもや気分切るたらいしてロッククライムほら乗り越えたら Good good smile みんな Good good smile。 One two three で飛び込め。いつか描いた未来が僕のポケットにあるから。ゴミ箱を飛び越えた先にある未来、光をまとって Get a fire power。いつの間にかタイプ Y 少しずつだけどタイプ Y もっともっとタイプ Y 強くなるよ。タイプ Y 思うままかけてく、振り向くことはしない。明日は切り開く果てなくこの手で Golden Smile and Silver Tears 喜びと悔しさと代わりばんこに顔出してみんなを作ってくれるよ。もうアクションファクションでたらめする夏夏中にもきっともうアクションファクション真実のかけらが漏れてるはずさ。リアルフィクション。遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て超えて、涙見たくないから叫び続けるよずっと。尖っている靴だが張り付いたハリボテの世界を生きてく。もっともっと前へ前へ、君の生かした夢諦めないで、備えてないで進めばいい。今君を照らしてない光、いつかのページ書き殴った言い訳ばかり探している毎日にさよなら告げる。悲しい夜に流す涙、強さに変えるさ笑顔の魔法かけるよ。 Snowing 素直に笑顔になれたのは二人、寄り添い重ね合った時間があるから、諦めること諦めて世界を完全に味方に、君がくれた永遠の絆を思い出になんてできるわけない。その敵に突き進め Don't be afraid 誰よりも高く飛び Take it to the sky 燃え盛って立ち上がって、魂の奥にある奇跡さえ呼び覚まして道を開いてゆけ。負けないでよ、目に映った全てをほら味方に変えて We can change the game。ありったけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。生き急いで絞り取って、もつれる足だけど前よりずっとそう遠くへ。誰にも似てない夢の背中を追いかけて追いかけてく。夜明けを呼び覚ますような燃える気持ち。身近にあるもの常に気をつけてないと、あまりに近すぎて見失ってしまいそう。大丈夫さ、前に進も太陽をいつも胸に嵐が来たら肩組んでその先の光を見よう。伝えに来たよ傷跡たどって世界に押しつぶされてしまう前に。覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も彼もシルエット Crazy Crazy Rainbow Star Twinkle Twinkle Rainbow Star 加速した予感七色の音君が笑った明日は雨かい透明な光がチカチカ光る世界中の海を股にかけてゆく。雄たけび上げて心が晴れたら出発の合図を響かせゆこう。誰だって失敗はするんだ。恥ずかしいことじゃない。もしも。